ครับก็สวัสดีนะครับยามสาย ที่อ่างเก็บน้ำ คลองน้ำไหล วันนี้ หลบลมเข้ามาด้านในเลย โอ้โหลมแรงมากนะครับวันนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยดูบรรยากาศ โอ้โห เดี๋ยวเรา มาตีจิบด้วยเหยื่อปักกัน เพราะลมแรงลงเร็วนะครับเราจะตี นี่เลยลิโต้ ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นเยอะมาก แต่ว่าลงเร็วนะเราก็ต้อง ตีพวกนี้แหละ เหยื่อปักไล่ระดับเอาครับ โอเคแดดร้อนๆยามสายเดี๋ยวตามชมผลงานเนี่ยจะมีผลงานให้ชมหรือเปล่า แดดร้อนๆ
อุ้ย
นี้ก็มี
หึ
นี้ก็มี
มาตื่นนะผมนะ
ไม่ตื่น ตื่นล้ม
ลมนิ่งก็ยังขึ้นแรงอยู่
ลมนิ่งเมื่อกี้มันทำท่าขึ้นดีสวยเลย แต่มันมาอีกลูกนึง มันขึ้น ลงเร็ว
นี่สวยไหมพี่ แล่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 
ดูแล้วหลุด
โอ้
เฮ้ยลงวะ
โอ้โอ้
เฮ้ย สามปั๊มวะ
โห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 
ใหญ่ไหม ปั๊มทิ้ง
มันวิ่งสวนนะดิ ปลาดำอ่ะ
ปลาดำ
จิบเห็นตัวเลยนะ ใจเย็น
มันก็ต้องหนีด้วย
ฮะ
เอาคันเบ็ดนี้ลงก่อนนะ เอาคันเบ็ดหลบก่อนนะจะมาทำไม บอกให้เอาคันเบ็ดหลบ
ยังไม่ถึง มาตักให้
สอนหางนะ หาง
ผม
อย่าลุกนะอย่าลุก นี่โอเค
พอวางกันก็
สุดยอดโดนแล้วครับ
ไกลเลย
โอ้โหเห็นจิบขึ้นมาดำอะตอนแรกมันกัดไม่โดนไง พอลงไป แม่พอก็ช่างอีกทีนึงบักโดนเลยอะโอ้โห ไอ้หนีไซส์อย่างเงี้ย ตามล่าหาปลาดำในที่สุดก็เจอ นะครับคันที่ใช้ โทมาน่าแบ็คเพล โอ้โหนี่เวทโหดนะครับข้างล่างนี่เป็นสะพานนะ แล้วก็ นี่เป็นเวท20 40นะโหดๆกระหลอก G-Max ชีรอนครับรอบ แล้วสาย PE G-Max ถัก8+1 PE 3แล้วสายฟูโรคาร์บอนครับ60 ปอนด์ของ G-Max ดูไซส์ปลากัน อุ้ย เอาวันนี้มา มันกัดตอนแรกมันกัดไม่โดนนะซ้ำอีกอ่ะ แป๊บหนึ่ง จะให้ดูไซส์กัน ตึงมือ กดตุ๊บ โอ้ นี่นะครับ ปลาดำครับในสุดเรา <laughs> เจอจนได้ของน้ำไหล ยอดตัวนี้กัดลิโต้9นะครับสี HM
ตูดฉีกอะ
โอ้โห โอ้โหตัวฉีกเลยดูนะครับ โอ้โห RR9 ตัวฉีกเลย สุดยอด
ใช้เปลือง
โอเค กำลังจะ ออกดำๆนะครับ โอเคถ่ายภาพนิ่งกัน
ดึงมาติดอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้ไปคลองอะไรไป หมดเลยนั่นนี่เนี่ย
คอสะพาน
น่าจะ หาไม่ออกนี่เป็นงานดำลงไปแก้ เอายัง
ยกไปทิ้งตรงนู้นก็ได้นะแล้วก็ตีตามมันมาดักหน้ามันตีอัดใส่หน้าแม่งเลย เอาไปทิ้งตรงนู้นอ่ะ ตีตามมัน
ตามมาไหนตามเนี้ย
ตีตามเนี่ย กดเสร็จปุ๊บก็ ทิ้ง เดินไปทิ้งตรงนู้นน่ะ อัดใส่หน้ามันอ่ะ น่าจะมีโอกาสว่ะอย่างนี้ไม่รู้มันจะไปขนาดไหนเลยอ่ะ ไม่ถึง
มั้ง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ไม่ได้ตีแล้วนะ
โอ้ยโดนอ่ะไม่กัดจริงวะ โอ้แม่งร้องมันต้องร้องเพลงก่อนแม่งไม่กัดอ่ะ โอ้โห ง่าย หลุด
นั่น
โอ้ หลุดเลย เฮ้ยต้องร้องเพลงมันถึงจะกัด ลมขนาดนี้
หัวหน่อย
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่
ดักหน้า3 เมตร
เฮ้ยมันต้องมองใส่หน้ามัน
นี่ใหญ่โอ้โห เท่าไหร่อ่ะ
นี่กัดเม็ดเลย
กัดของผมมาดิ
โอ้นี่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  ไล่กัดใหญ่หรือวะ
โอ้ เมื่อกี้มันตามของผมอยู่อ่ะ อ้าวใครปิดไฟวะ มืดเลย
โอ้มีเมฆอยู่ก้อนเดียว
มืดเลย
โอ้ my god เราโต้คลื่นกันแล้ว ลมแรงทั้งวันเดินแบตจนแบตหมดนะครับเดินไกลจนแบตหมด แล้วก็ ตอนนี้เราก็จะพาย เพื่อจะกลับไปหา ครอบครัวของพวกเรา
ก่อไฟบนเรือได้ไหม
ก่อไฟบนเรืออีก โอ้โห
ก่อไฟก่อก่อน
เหนื่อยใจ
มีอะไรทับจุดได้บ้างผ้าอะไร กระโปรงกระเป๋าอะไรหนักๆที่ไม่
แม่งโคตรใจร้ายเลย
ปลาเพิ่ม
โอ้โห
น้ำเติม
ดูใจคอของเรา ครับ วันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้ว เราก็มาพายเป็นระยะทางประมาณ เกือบ1 กิโลเมตรเพื่อที่จะกลับบ้านเรา วันนี้ก็
อย่าใช้คำว่าเรา
เกือบไม่ได้ตัวกันแต่ก็ยังได้นะครับยังพอได้ตัวนะทำอะไรก็ไม่ได้เลย เดินจนแบตหมดต้องพายกันละตอนนี้ สู้กันต่อไป โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนที่อ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปตกปลา ที่ใหม่ๆกัน มาวันนี้เรา ทหารเรือกันต่อ บ๊ายบาย โตคลื่นกันเถอะ แรงเยอะลุย สุดยอด ทำอะไรกูวะ กูอายกูเลย ไม่ไปว่าเขาไง บอกแล้วอย่าไปว่าเขา ถ้ามันขึ้นถ้าอากาศมันแบบลมจริงมันขึ้นเรืออยู่แล้วเนี่ย อยู่ในป่าข้างนอก เราก็กลับบ้านเรา โอ้ยบอกแล้วว่าโอ้โหรถโอ้โห บอกเพิ่มเลย แม่บอกแล้วคนบ้ามันตี มันต้องบากัดมันหมด โอ้โหแม่งหลุดเลยอ่ะ ตีใส่หัวมันเลยโมโหเนี่ยเนาะ